ก็ยังได้เห็นได้อะไรอยู่
ได้เห็นอยู่ จำได้อยู่เหรียญ
เอาจำได้อยู่เอาใส่เป็นปี๊บไป
ครับ
เอา
เหรียญสี่เหลี่ยม
เป็นสี่เหลี่ยม
ครับ
ครับ
ไม่ใช่เหรียญ มันเป็นแม่นแบบผง
ผงแบบผงอ๋อเป็นสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมที่นี่ผมมี เป็นตัวของ
เป็นตัวขอมเนาะ
ด้านหลัง
ครับ
เป็นวงธรรมจักรแบบนี้
เป็นวงธรรมจักรเนาะ
เป็นวงธรรมจักรเป็นตัวของ
ครับ
เคยเห็นอยู่แต่ว่า ไม่เคย เอาไว้
อ๋อไม่เคยเอาไว้อ๋อ
คือมันสนใจอะไรแหละ
ครับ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 
มันจะต้อง ถามหา
ครับอ๋อแต่มีคนเข้ามาถามหาเรื่อย อ๋อแสดงว่าเป็นพระดี เนาะครับหลวงพ่อเนาะ
เขาก็ว่ากันดีเลยไม่ได้ทำหาเรื่องอะไร
อืม ครับเป็นพระผงกระดูกผีว่าอย่างนั้นใช่ไหมครับ
เป็น
อืม
ผ้าผง เป็นผ้าผงแบบ เป็นวานนี่วาน
มวลสาร เป็นวานอ๋อเป็นวานทำจากวานจากอะไรนี่เนาะครับหลวงพ่อเนาะ อ๋อ เป็นวาน วานขมิ้นวานอะไรพวกนี้เนาะ
ครับ
อ๋อ
บางครั้งก็มาเห็นมันก็อะไรเนี่ย
ครับ
แต่มา
เนาะ นานหลวงพ่อเนาะ อืมโอ้ดีดี
แต่มาแล้วก็
เขาเก็บไว้ตรงไหน
ถามหา
เขาเก็บไว้ตรงไหน
เราเขาเก็บตอนนั้นเก็บไว้ตรงไหนหลวงพ่อ
แต่ตอนนี้ก็จะอยู่ตรงนี้
อ๋อแต่พอมีกุฏิ อ๋อ เก็บไปบนกุฏิไปอย่างนั้นเถอะ
ที่นู่นก็ย้ายมานี่กันเห็น
อ๋อ
แค่นี้
ติดตอนนี้
อืม แล้วตอนนี้เป็นกุฏิเก่าเนาะ
ครับ
อ๋อ
ที่เรา
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะได้ ขอไปดูชมกุฏิ เก่าๆมีพระอยู่เนาะพ่อเนาะ
มีพระ
อืม
เป็นต้องมีอะไร
อืม
มีพระมีอะไรที่นี้ก็
ครับ
พระมี
มีพระอยู่เนาะ
สององค์
อ๋อ
องค์
ผมชอบศิลปะหลวงพ่อมันสร้างมันดูสวยสไตล์เก่าโบราณดี
เนี่ยสไตล์อีสาน
เออ
ต้นรัตนะ
ครับเป็นยุคต้นๆรัตนะเลยหลวงพ่อ อาคารโครงเอยอะไรเอยครับหลวงพ่อ เก่าดีนะครับ จะได้ลองไปเดินไปดู แล้วกัน ยิงเกือบ200นะครับตั้งแต่เกิดน้องพ่อเนาะ
200
นั่นเด็กเกิด24446ใช่ไหมล่ะเกิด2426
ของทำ
ค่ะ
ตอนนั้นโยมนำไปอยู่ตรงนาฝั่งโน้น
โยมนำไปอยู่กันไหนน้องพ่อ
อยู่ก็ทุ่ง
กระทุ่งนาอ๋อ
นาก็ทุ่งนา ใหญ่แล้วยังเอามาอยู่ หน้าบ้าน
ครับ
บ้านตะตอง
แล้วหลวงพ่อได้ยินชื่อว่าหลวงพ่อพุ่มนี่มาตั้งแต่เด็กน้อยเลยมั้ย
ได้ยินว่าตอน บวชแล้ว
อ๋อตอนบวชแล้วอ๋อได้ยินว่าหลวงพ่อพุ่ม
หลวงพ่อพุ่มเขาว่าหลวงพ่อพุ่มหลวงพ่อพุ่ม
ตอนนั้นนี่เขาได้ยินว่ากิตติศัพท์เป็นยังไงหลวงพ่อ
เขาก็ว่า มีของมีเหรียญมีอะไร
มีพระอย่างนี้นี่
มีพระ
ครับ
มา ทางก็ เคยเห็นเนี่ย
ครับ
เป็น วงธรรมจักรเป็น
รูปธรรมจักรมาวนเป็นตรงกลางเป็นเหมือนธงจักรอย่างนี้
เป็นแบบ
เนี่ย
ห้า
หาพระองค์อย่างนี้นี่
พระองค์ไหม ห้าพระองค์
อ๋อครับ ครับครับ คือตอนนั้นก็ยังเห็นอยู่นี่ใช่ไหมครับหลวงพ่อ นี่ครับ
มาตอนนั้นมหานวล วัดบึงเนี่ยเอาไป
อ๋อมหานวลวัดบึงเป็นคนเอาไป
เป็นคนเอาไปไปทางกัมพูชาบวช มาซ่อมโบสถ์
อ๋อสมบทก็วัดโคกสวายอย่างนี้ครับ
ครับ
อ๋อ
แต่ว่ามันไปเลย
มหานวลเนี่ยเอาใส่ ยกไปเลย
ไปเลยเป็นที่
อ๋อเป็นปีบเออเป็นปีบยกใส่ปีบไป อ๋อตอนนั้นมหานวลเป็นอะไรอยู่กันนี่ครับตอนนั้น มีตำแหน่งอะไรอยู่กันนี่ไหม
ไม่มีตำแหน่ง
นี่
แต่ท่านคนเกิดในบ้านโคกบ้านโคก
อ๋อท่านเกิดในบ้านโคกอืม
มา
ท่านก็เอาพระหลวงพ่อพุ่มนี่ไปจากวัด
ไปจากวัดไป แปลกัมพูชาเนี่ยนะ
แล้วก็ได้เงินมาทำโบสถ์ซ่อมโบสถ์นี่ครับ
ได้เงินมาซ่อมโบสถ์ ซ่อมโบสถ์ที่ซ่อม
ครับ
ตอนนี้หลวงพ่ออายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ตอนนั้นหลวงพ่ออายุเท่าไหร่
ตอนนี้ ตอนนั้น ตอนนี้ก็เรา40 50
อ๋อ40
ตอนนี้แหละครับ
ตอนนี้เท่าไหร่หลวงพ่อ
ตอนนี้87เนี่ย
87แหละโอ้
30 40 ปี
40 กว่าปีเลยหลวงพ่อเนาะ
โอ้มีแนวพ่อ
โอ้สมัยมหานวล
มา
ตอนนั้นหลวงพ่อก็อยู่กุฏิหลังนี้เลยนี่ครับตอนนั้นหลวงพ่ออยู่กุฏิไหน
มาอยู่ผมไปอยู่ตรงโน้นไปอยู่ในนอยเขาตรง
ครับอ๋ออยู่ทางหน่อยๆตรงนู้นแต่ก่อนยังไม่มีศาลานี่ใช่ไหมล่ะ
ยังมันมีศาลา
อ๋อยังไม่มีศาลาสีหราชตรงนี้ อันแต่อันนี้เป็นกุฏิเดิมเก่าแก่เลย
โอเครู้ตั้งแต่สมัยหลวงพ่อเพียง
อืม
สมัย
ครับหลวงพ่อพุ่มหลวงพ่อเพ็งสมัยนั้นเนาะ
หลวงพ่อเพียงมีหลัง
โอ้
หลวงพ่อเพ็งในยุคหลังหลวงพ่อพุ่ม
อืม
อีกหลังหลายปี
อืม
หลวงพ่อเพ็งก็คือนี่เจ้าคุณมงคลศรีราชมุนีเนี่ย
เนาะ แต่คนบ้านนี่เนาะ
คนบ้านนี้
อืม อืม เรากุฏิกุเตะที่ว่าเป็นของหลวงพ่อพุ่มสร้างยังมีหลงเหลืออยู่ไหมครับ
มัน
อืม
นาน
มันก็นานเนาะพ่อเนาะโอ้ก็นานมันก็นาน
ก็ต้องรีบหาหมออะไรไม่ดูเลยตอนนี้
ครับอ๋อ อืมก็
มัน เกือบ200 ปี
เกือบ 200 ปีแล้วเนาะอืม อืมเกือบจะ200 กว่าปี อืม หลวงพ่อก็อยู่กันนี่ไม่ไปไหนมาไหนเลย
มาตอน ท่านนิมนต์ไปอยู่ วัดโคกน้องไผ่ปีนึง
ครับ
ปีเดียวกัน
อืม วัดโคกอะไรนะ
โคกน้องไผ่
โคกน้องไผ่อ๋อข้างหลังอ๋อข้างหลัง
ของน้องไผ่
อืม กลับมาคืน
นอกจาก ตอนนั้นก็มาผมก็เลยไป จะไปหาความสงบ
ครับ
ทางบ้านพี่สาวอยู่ทางชัยภูมิ
ไปหาความสงบ
ที่นี่
ชัยภูมิ
ทำมาก็เลยชวนต่างวัด
เออ
อยู่ชายตรง
ครับ
หลายปี
ครับ
ก็ผมมา ภาวนามันตาไม่ค่อยมาสักที
ครับครับ
ก็ไม่มีคนสอนธรรมะใช่ไหม
อืม อืม
ไปวัดต้องตั้งใจธรรมะอยู่หลายปี
ครับ อ๋อสอนธรรมะหลายปี
ครับ
อืม แต่
ที่อยากจะรู้เอาทุกสิ่ง
แต่หลวงพ่อเคยมีได้พระหลวงพ่อพุ่มบุญไหม
ไม่เคย
อืมแต่ก็เคยเห็น
เคยเห็น
อืมเคยเห็นไหม
เคยเห็นก็เหรียญ
อ๋อเคยเห็นอ๋อเคยเห็นอ๋อ
เคยเห็นเหรียญ
ครับ
ที่เขาก็พูดกันต่อมานี่แหละ
ครับ
ดียังไงนั่นตอนนั้นก็ไม่รู้หรอก
อ๋อ ว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้
แต่มา ต้องเลยมาถามมาก็ พุ่มหลวงพ่อพุ่ม
มาถามมาก็หลวงพ่อบ่อยไหม
เขาตรวจทำหา บอกว่า อย่างนี้แต่ว่า มหานวลที่อยู่
มหานวล
วัดหลวงเนี่ย
ครับ
ยกไป
ครับ
กัมพูชา
เอาเงินมาสร้างโบสถ์
ตอนนั้นมันมาก็ทางโบสถ์
โอ้
มาซ่อมแซมอยู่
ครับครับคือตอนนั้นคือว่า หลวงพ่อนวลเนี่ยมีคนมาเอาพระ จากวัดโคกสวายนี่ไป
ครับ
ซึ่งเป็นพระของหลวงพ่อพุ่ม
เป็นพระของหลวงพ่อพุ่ม
โอ้เป็นพระของหลวงพ่อพุ่มจากวัดโคกสวายไปอยู่ที่วัดบึง
วัดบึง
อ๋อ
จากมัด
ฉันก็จำไม่ได้แต่ว่าอาจารย์พ่อเขามีประวัติไว้
จำไม่ได้ อ๋อ
มีประวัติอยู่แล้ว
ครับครับ
แต่ว่าพระกิ่งนี้ก็เขาก็ดังกันอยู่พอสมควรเนาะ
ครับ
เพราะว่าเขาได้แบบมาจากไหนพอรู้ไหมไม่รู้รู้ประวัติไหม
ไม่รู้แล้ว
แต่หลวงพ่อรู้แค่ว่าพระเจ้าหาพระองค์เนี่ยเจ้าคุณนวลเอาไปใช่ไหม
ใช่
เอาไป
ใช่
เอาจากกันนี่เลย
ครับ
ไม่เจ้าคุณนวลไม่ได้ทำเอง
เอาไปวัด
ไม่ได้ทำแต่ว่ามันเก็บของผมเนี่ยไปรวบรวมไว้ไปรวบรวมไว้นะ
มาเอาหลวงพ่อพุ่มไป อ๋อไปรวบรวมไว้
นั่นเอง
ยกเป็นปี๊บไปเลยนี่
ยกไปเลยแล้ว
เขาใส่ปี๊บไปไหม
ใช่มีสายทิพย์สมัยฉันไม่ไปดูก็ฝั่งเนน รุ่นเก่าๆมันเปิดทางให้ดูสมัยอาจารย์แป้นเป็นเจ้าวาดว่าไม่ใช่
อ๋อ คือหลวงพ่อนวลเอาไป หลวงพ่อนวลเอาไป เป็นพระเจ้าหาพระองค์ ก็ถือว่าดี
หินผ้าฉันเคยเห็น หินผ้าแต่ว่าท่านเขาแก้เลยหินไม่โกนนี่แหละหินไม่โกน
อ๋อหินมีดโกนพิมพ์พระเจ้าพระองค์นี่นะ
นั่นแหละ แก้อย่างดีนะมันจะ ฝีมือรุ่นคนเก่าๆเนาะเขา
เนาะสวยหลวงพ่อเนาะ
ทำสวยสวย
แกะดีแกะสวย โบสถ์นี่สร้างปีไหนหลวงพ่อ
เขาเขียนเอาไว้ในด้านกันอันว่า2471
2471
ครับ
แต่เรากุฏิอิฐนี่ล่ะกุฏิเนี่ยสองเท่าไหร่
2496
2496สร้างกุฏิอิฐ
แต่ว่าหลังแรกของวัดโคงหอสายที่คือมันยกหลัง
อ๋อหัวตายอ๋อลืมมายกหลังนี่
ตายไม่
<laughs>